เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดีใครจะก่อกรรมทำเข็น ก่อกรรมเช้าได้รับลงทันตอนเย็น อยากให้โลกได้เห็น ความเป็นลิขิตแห่งกรรม
ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยไหมผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรให้ผมถือหน่อย
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่างกายผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับอย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไรเนี่ย
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไม่เป็นไร ไม่ไม่ผมไม่ได้ทำ
ผมไม่สื่อผมมาทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
ผมไม่ได้ทำ
อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ ผมมาทำหน้าที่ของผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ หยุดพูดครับ ทำไมครับทำไมถึงต้องบอกให้ผมหยุดพูดอะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
น่าจะขอโทษผมควรจะเป็นไอ้ฟ้ามากกว่าไอ้น้องนักข่าวนะผมไม่ได้ไปทุบหลังมันผมแค่เข้าไปโอบมันเฉยๆนั่นเห็นไหมที่ยังไปแฉตามข่าวขนาดผมพูดนี่ฟังเนี่ยผมเป็นคนสร้างเรื่องผมกอดมันมันเดินหนีมาไม่จะมาทำผมอย่ามาทำร้ายร่างกายผมมันเดินหนีมันพยายามเดินหนีออกไปห่างออกไปผมก็เลยเอามือปัดไอ้แมสมันออกเข้าใจไหมผมมือปัดแมสออกภาพมันชุลมุนมันอยู่ที่มุมมองของภาพของกล้องเนี่ยคนสร้างเรื่องคือคนที่คุยกับพี่อยู่ตอนเนี้ยผมบอกว่า มึงบอกว่าผมน่ะทุบหลังผมเออลุงอ่ะรูปหลังผมสองเลยสองครั้งอย่างแรงผมรู้สึกเจ็บมากอุ้ยไอ้คนเตะบอกว่าเป็นนักมวยมึงโดนเตะโดนต่อยมากกว่านี้ไอ้ฟ้าน่ะตอบได้ดีที่สุดไอ้หน้าตัวหนูมันหลบอยู่ที่กรุงเทพเหมือนตอนนี้น่ะมันกล้ามาสู้หน้าผมที่ไหนไม่ได้ทุบยายรองก็อยู่ข่าวมันบอกว่าผมทุบหลังอย่างแรงมันมาจากคำพูดของไอ้ฟ้านั่นแหละมันมาจากคำพูดของคนคนเดียวไปให้การแบบนั้นน่ะเหมือนกับพี่พี่ติพยายามพูดว่าเขาจะมาแย่งโทรศัพท์ไอ้นี่โอเคนั่นก็เหมือนกันมันไปพูดอ่ะมันไปพูดว่าผมจะแย่งโทรศัพท์มันผมบอกพี่ถ่ายอะไรผมผมทำหน้าที่ผมทำงานสันดานพวกเนี้ยสื่อพวกเนี้ย มันไปอ่ามันไม่เจริญหรอกคนแบบเนี้ยที่อัดเสียงผมวะเนี่ยที่อัดเสียงผมไหม อัดตลอดเลยครับอัดตลอดไม่ว่าการสัมภาษณ์ใครก็อัดเสียงมัน
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก พระแก้วมรกต ศักดิ์สิทธิ์ พระสยามเทวาธิราชเจ้า ผู้รักษาปกปักรักษาประเทศบ้านเมืองแห่งนี้ ทรงโปรดเป็นประธาน ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ขอสาบานว่า ถ้าข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น เป็นใจในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า มีอันวิบัติมีอันชิบหาย ให้ตายตกให้ตายโหงไปกับน้องอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่ภายในเร็ววันด้วยเถิด แต่ถ้าข้าพเจ้า ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละพ่อแม่ผู้มีอุปการะคุณ จงมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอาเติมประโยคเข้าไปเนี่ยให้ครอบครัววิบัติให้ชิบหายไปเลยครับให้ตายก็โหงไปก็ชมพู่เลยก็ได้ครับ
เอาจะพาไป
เอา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 แบบนั้นเลยป่ะ
อันนี้นะพอเป็นผู้เฮ็ดไม่แม่นโตเออเอาตามความพอ
เออ
ไม่แม่นเอาความโต
เอาแต่พอเท่าเนาะ
อืม ข้าพเจ้านายซานหลาโพ
ข้าพเจ้านายนรินทร์ลาโพ
เออ
ข้าพเจ้านายเสริมสุพรรณ
ข้าพเจ้านายอนามัยวงศ์ศรีชา
ข้าพเจ้านางสาวสมพรลาโพ ข้าพเจ้านางจุลพรสุพรรณ ข้าพเจ้านางสาวสายฝนลาโพ
ขอสาบาน
เดี๋ยวผมได้สะ
เอา
ผมคนละบอก
เอาเอาต่อไป
ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา
เออ ขอสาบานต่อหน้าต่อหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น
ขอสาบานต่อหน้าหลวงปู่ลิ้น
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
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 ทั้งหลาย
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 ที่อยู่ณวัดถ้ำภูผาแอก
ที่อยู่ณถ้ำภูผาแอก
นะ อยู่ที่วัดถ้ำผาแอก
แห่งนี้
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 ว่า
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 ข้าพเจ้า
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 มีส่วนรู้เห็น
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 หรือเกี่ยวข้อง
หรือเกี่ยวข้อง
กับการตาย
กับการตาย
กับการตายไป ไปจน กับการหายตัวไปหรือเอาไหม
กับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตาย
จนถึงแก่ความตาย
ของเด็กหญิงอรวรรณ
ของเด็กหญิงอรวรรณ
วงศรีชา
วงศรีชา
หรือน้องชมพู่
หรือน้องชมพู่
นั้น
นั้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีอันเป็นไป
มีอันเป็นไป
จนถึงแก่ความตาย
จนถึงแก่ความตาย
ภายในสามวันเจ็ดวัน
ภายในสามวันเจ็ดวัน
แต่ถ้าหากข้าพเจ้า
แต่ถ้าหากข้าพเจ้า
มิได้มีส่วนรู้เห็น
มิได้มีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวข้อง
หรือเกี่ยวข้อง
กับการตาย
กับการตาย
นี้
นี้
ของน้องชมพู่
ของน้องชมพู่
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เออทุกคนดื่มน้ำสาบาน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์
สาธุสาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่สิงสถิตณถ้ำภูผาแอกแห่งนี้ ข้าพเจ้า นายชัยพลวิภา ขอคารวะ พระอาจารย์หลวงปู่ลิ้นทีฆปัญโย ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอก ที่ชาวบ้านเลื่อมใสนับถือ วันนี้ ข้าพเจ้า ได้มาขอสาบานต่อหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง คู่บ้านกกอกแห่งนี้ ข้าพเจ้าขอสาบานว่า ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็น ในการตายของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า จงวิบัติ คงหาย ขอให้ข้าพเจ้าตายโหงไปพร้อมน้องชมพู่ ด้วยสาธุ
วันนั้นเราบอกกับตำรวจไปว่ายังไงบ้าง
ก็คือผมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะแบบนี้นะอธิบายให้กับเจ้าหน้าที่รู้นะครับว่า เขามีพิรุธ อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เขารู้ได้ไงว่าวันที่น้องชมพู่เกิดเหตุเขารู้ได้ไงเวลาครับเพราะว่าเขาเข้ามาแล้วก็เขามาพูดกับผม มาเตือนผมให้เปลี่ยนเวลาครับ ก็คือเวลาเขาบอกว่าเวลานั้นมันเป็นเวลาเด็กหายครับ
คือตัวของพ่อแบมเองเห็นลุงพลในช่วงเวลาไหนพอจะเล่าย้อนกลับไปให้ฟังได้ไหม
ก็ช่วงแรกก็คือช่วงเวลาเก้าโมงกว่าครับ ที่เห็นที่เจอกัน แล้วก็ ครั้งต่อมาที่เขาเข้ามาก็คือหลังจากที่ สืบไอ สืบพิสูจน์หลักฐานนะครับเข้ามาแล้วก็เขาก็เข้ามา ที่จะ ที่แรก จะเข้ามาทำร้ายผมเลยนะครับแต่ว่า ผมก็ ตั้งตัวไว้เขาก็ เขาก็ยัง มองมองเห็นคนอื่นคือมีลูกชายผมเนี่ยเขาก็เลยไม่กล้า ทีนี้เขาก็ บังคับให้ผมเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนวันวันที่ด้วยครับ ทีแรกก็บอกว่าวันที่เก้าวันที่เก้าผมก็บอกว่าผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีคนเยอะด้วยเขาบอกว่าให้เอาวันที่สิบ วันที่สิบผมก็ว่าอยู่ตรงนั้นเหมือนกันอะไรอย่างนี้ พอวันที่สิบเอ็ดเขาก็บอกว่าเอาให้เอาเวลานี้นะเอาเวลาเจ็ดโมงนะหรือไม่ก็เจ็ดโมงสิบอะไรอย่างนี้นะครับ
คือให้เปลี่ยนความจริง
ครับให้เปลี่ยนความจริง ครับ
อยู่ตรงนั้น
ตรงที่เขาเข้ามาอยู่ครับก็คือผมกำลังยืนดูไอ้ตำรวจที่พิสูจน์หลักฐานน่ะเข้ามานะครับผมยืนอยู่หน้าบ้าน ทีนี้ตำรวจออกไปหมด ทีนี้เขาก็ขับรถ ผมก็จะเดินเข้าบ้านเขาก็บีบแตรสองครั้งให้ผมหยุด ครับ
แล้วเขาลงมาพูดคุยเนี่ย
แล้วก็จะทำร้ายร่างกายผมนะครับทำท่าจะ ทำร้ายร่างกายผมแต่ผมก็ คือมีลูกชายอยู่ตรงนั้นเขามองเห็นคนอื่นด้วยก็เลยเขาก็เลยหยุดเขาก็เลยบังคับให้ผมเปลี่ยนเวลานะครับ
งั้นเล่าย้อนไปถึงวันที่เกิดเหตุวันที่เจอได้ไหมครับว่าขณะนั้นเราทำอะไรอยู่แล้วเห็นเขามีอาการท่าทางยังไงกัน
ครับก็คือ ผมลงมาจากไอ้ที่ทำงานไอ้ไปฉีดยา ฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบนนะครับผมก็ ต้มน้ำต้มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมก็มานอนพักผ่อนครับ ไอ้ ใต้ถุนบ้านทีนี้ผมก็มองไปเห็นเขา มองไปเห็นเขาเขากำลังกรีดยาง ผมก็เดินเข้าไปผมก็ตะโกนถามเขานะครับ ตะโกนถามเขา ว่าเขาได้มากรีดยางแล้วเขาก็ถามผมด้วยวันนั้นนะครับ แล้วก็ลักษณะของเขานะพูดมีพิรุธออกมานะครับ
ยังยังไงครับ
ก็คือซักถามผม ซักถามผมว่าตอนนั้นว่า เมื่อกี้ผมไปอยู่ตรงไหนมา ผมไม่ได้ไปไล่แล้วไปอยู่ตรงไหนมาไปทำอะไรมาเมื่อกี้ พอผมตอบคำถามเขาแล้วเขาถึงกับตกใจกระวนกระวายนะครับ
แต่แต่ตอนที่พ่อเห็นเห็นเขากรีดยางเหรอครับ
เห็นเขากรีดยางครับ ก็คือมีท่าทางลักษณะ ที่จะไอไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจกรีดยางโดยตรงก็คือเขายังด้อมด้อมมองมองมองอะไรบางอย่างอ่ะกรีดไปด้วยแล้วก็ด้อมด้อมมองมอง ว่า มีใครอะไรเขาจะมองหาคนอื่นแบบนี้นะ ผมก็เลยเข้าไป ตะโกนในทักทายเขาวันนั้นครับแล้วก็เดินเข้าไปครับ
พ่อแบมครับตอนนี้พ่อแบมกังวลไหมครับว่าหาก อ่าลุงพลได้รับการประกันตัวออกมาแล้วเราจะถูกคุกคามเลยอะไร
อันนี้กลัวเลยครับเพราะว่า ครั้งที่ผ่านมาเขาก็เคยอยู่แล้วเข้ามาที่จะคุกคามผมที่จะทำร้ายผม
เส้นเส้นทางที่พบ ที่พูดคุยกัน มันสำคัญยังไงกับคดีนี้ จุด
ก็คือมันเป็น จุดใกล้นะครับใกล้ระหว่างบ้านของแม่น้องชมพู่กับจุดบนเขา ครับ
เดินเชื่อมไปหากันได้ไหมครับ
เชื่อมหากันได้มันใกล้แล้วก็จุดนั้นมันจะใกล้ที่สุด ถ้าลงฝั่งอื่นมันจะไกลกว่าครับ
การที่เขาไปกรีดยางอยู่ตรงนั้นในมุมของเราเป็นวิถีปกติของเขาไหมหรือว่านานๆเราจะเห็นเขาที่นั่น
ตรงนั้นเขาไม่เคยไปกรีดนะครับเขาเพิ่งมากรีดปีนั้นเพราะว่าไม่ไม่ไอเป็นสวนยางของคนอื่นครับ ก็การกรีดยางก็คือธรรมดาคนกรีดยางก็ต้องมีหมวกครับมีอะไรสวมแล้วก็มียากันยุงแต่นี้ไม่ไม่มี ถ้าไม่มียากันยุงก็ต้องมีหมวกมีชุดอะไรที่มัน ไอ้กันยุงได้ประมาณนี้ครับไอ้ป้องกันสัตว์ป่าอะไรแบบนี้นะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นสิ่งวันที่พ่อแบมได้พูดที่เก็บกดมานานกว่าสามปี
ครับ ก็เก็บไว้เยอะแล้วครับ เก็บไว้นานแล้วครับก็เลยได้พูดวันนี้แหละครับ
คิดว่าน้ำหนักคำให้การของเรา มีส่วนสำคัญต่อคำพิพากษาวันนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็มีส่วนนะครับก็พอมีส่วนบ้างเพราะว่ามันจะโยงไปถึงหลักฐานอย่างอื่นได้นะครับ เพราะว่าขั้นแรกก็ต้องดูว่า จุดไหนรู้ว่าใครมีพิรุธอะไรอย่างนี้จะได้ชี้ไป ให้มันถูกทางแบบนี้แหละครับ